นะครับอันนี้ก็เล่นช้าๆนะครับ ครับ intro ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงเข้ามาคอร์ด B flat ครับ ก็จะมีลายตัวนี้เข้ามาครับ ทีนี้ผมจะ ทีนี้ผมจะ แนะนำนะครับโซโล่ท่อนกลางเลยนะครับข้ามมาเล่นโซโล่ท่อนกลางเลยนะเพราะว่า เพลงมันจะเล่นสร้อยเยอะนะครับผมก็ เล่นไปให้เพื่อนๆดูแล้วก็เพื่อนลอง ลองไปฟังลองไปดูฝึกศึกษาดูนะครับ เล็กน้อยๆนะครับเรามาเน้นที่ หลักๆแล้วกันนะครับ ก็เริ่มจาก นะครับก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ ก็โซโล่นะครับท่อนกลางจะเป็นเสียงเสียงพิณนะครับ อาจจะเป็นเสียง เสียงซึงของภาคเหนือนะครับอาจผมอาจจะพูดผิดนะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็เริ่มจาก สไลด์ สายสองนะครับสายสองช่องหก สายสองช่องหก แล้วก็สไลด์สายสองช่อง แปดไปสิบนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ลงมาสไลด์สายหนึ่งนะครับช่องแปดไปสิบ ต่อด้วย ก็คือ สายหนึ่งช่องสิบนะครับนิ้วกลาง สิบสามนิ้วก้อยนะครับ แปดนะครับนิ้วชี้แล้วก็ ช่องสิบอย่างนี้นะครับเล่น ก็ลงมาที่สายที่หนึ่งนะครับช่องสิบเอ็ดนะครับทั้งหมดช้าๆ นะครับ ต่อด้วย สายหนึ่งนะครับช่องที่สิบห้า สิบห้าสิบสามสิบสอง สิบห้าสิบสามแล้วก็ ลูกนี้เป็นลูกเอ่อ ดีดแล้วก็เกี่ยวออกครับดีด ดีดที่สายที่หนึ่งนะครับนิ้วก้อยสายหนึ่งช่องที่ห้าดีดครั้งหนึ่งแล้วก็เกี่ยว เกี่ยวมาเล่นนิ้วชี้สายที่หนึ่งช่องที่สอง นี้ เอ่อ อย่างนี้ครับ แล้วก็ขึ้นมา ขึ้นมาเล่นสายสองนะครับ สายสองช่วงที่สิบห้ากับสายหนึ่งช่วงที่สอง แล้วก็มาเล่นที่ คอร์ด D minor ตรงนี้ ดีดที่สายสองช่องที่สิบสามดีดแล้วก็เกี่ยว ขึ้นมาเล่นสายสามช่องที่สิบ สิบสี่ นะครับเดี๋ยวจะเล่นช้าๆนะครับ ต่อด้วย ตรงนี้คือ อยู่ที่สายสองช่องที่สิบกับสายสามนะครับช่องที่สิบ ขึ้นมาเล่นสายสามช่องสิบไปสิบสอง ตรงนี้ เกี่ยวนะครับเล่นเกี่ยวนิ้วก้อยสายสามช่องสิบไปเจ็ด ต่อด้วยต่อด้วย ก็คือลงมาเล่นนะครับสายที่หนึ่งนะครับช่องที่แปด สิบ แล้วก็ดีดเกี่ยว นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ช้าๆนะครับ จะเล่นช้าๆนะครับ นะครับก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ คอร์ดที่เอาไว้รองรับในช่วงโซโล่ท่อนกลางนะครับช่วงเสียงเสียงพิณนะครับก็มี คอร์ด B flat ครับเข้ามาถึงดึงดึง A minor นะครับ G minor นะครับ C นะ แล้วก็ F นะครับ G minor ครับ ครับทีนี้ก็จะเข้า โซโล่เสียง เสียงแตกนะครับก็จะ สอดแทรกเข้าไปนะครับช่วงที่เล่นตรงนี้ นะครับก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ เสียงแตกนะครับ ก็เริ่มจากการเล่นมิวสายนะครับ เข้ามาที่ มือขวาจะเล่นบอดบอร์ดครับ เริ่มจาก สายที่ห้านะครับช่องที่สิบสอง แล้วก็มาเล่นสายที่ สี่ช่องที่สิบ แล้วก็ขึ้นมาเล่นสายห้าช่องที่สิบสองเหมือนเดิมแล้วก็ มาเล่นที่สายสามช่องที่สิบอย่างนี้นะ จังหวะแรกนะครับ ต่อด้วย ต่อด้วยลูกนี้ครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับอีกบล็อกหนึ่ง สายสี่นะครับสายสี่กับสายสามช่องที่สอง แล้วก็ สายสี่ขึ้นมาเล่นสายสี่แล้วก็สายสามช่องที่สิบสี่ครับ นะครับ แล้วก็ต่อด้วย สายสามช่องที่สิบสองกับสายสองช่องที่สิบสามสิบสามอย่างนี้ครับ ตรงนี้ก็ มองเป็น D minor ครับ สายสองครับช่องที่สิบสามไปสิบห้า hammer on มาที่สายสามช่องที่สิบสิบสี่ สไลด์สายสามสายสองช่องที่สิบสามนะครับไป สิบแปดสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนะครับตัว F นะครับผม เอาใหม่นะครับ เอ่อ เราจะมิวสายนะครับ เข้ามาจนสุดตรงตรงเอ่อโน้ตตัวนี้นะ โน้ตตัวนี้จะไม่มิวนะครับจะเล่น สายเปิดไปเลยนะครับสายเสียง ไม่มิวสายนะ เราจะมิวเฉพาะตรงนี้นะครับ แล้วก็มาปล่อยที่โน้ตตัว C ตัวนี้นะ สายสองช่องที่สิบสามตรงนี้นะ ต่อด้วย ตัวนี้ก็สายสองนะครับช่วงที่ สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ขึ้นมาเล่นสายสามช่วงที่สอง แล้วก็ลงมาเล่นสไลด์สายสองช่วงที่สิบนะไป สิบเจ็ด ต่อด้วย ลูป hammer on pull off ครับ สายหนึ่งนะครับช่วงที่สิบแปด สายหนึ่งช่วงที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปดนะครับจะเล่น จะเล่น ต่อเนื่องนะครับ hammer on pull off ไป แล้วก็โยกขึ้นมาโยกที่สายสองครับ สายสองช่วงที่สิบแปด ต่อด้วย สายสองช่วงที่สิบห้า สายสามช่วงที่สิบเจ็ดโยก สายสามช่วงที่สิบห้าอย่างนี้นะ ขึ้นมาเล่นสายสี่ช่วงที่ สิบเจ็ดกับสิบห้า แล้วก็ลงมาเล่นสายสามช่วงที่สิบเจ็ด โยกที่สายสี่ครับช่วงที่สิบเจ็ดกับสิบห้าอย่างนี้ครับ ตัวนี้ผมอย่างนี้ก็ได้นะครับกลิ้งนิ้วมาเล่น สายสาม ทั้งหมดนะครับก็จะเป็น นะครับก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ คอร์ดนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคอร์ด มี B flat A minor G minor C นะแล้วก็ F นะครับ โซโล่ท่อนกลางก็จะมีประมาณนี้นะครับ ท่อนจบของเพลงนี้นะครับ นะครับก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มจาก สายสองนะครับ สายสองช่องที่สิบ ลงมาเล่นสายที่หนึ่งช่องที่แปดไปสิบ นี่ก็มารัวที่สายที่หนึ่งช่องที่สิบ ต่อด้วย ลูกนี้นะครับ ก็คือดีด ดีดที่สายที่หนึ่งช่องที่แปดกับสิบนะ ดีดดีดแล้วก็เกี่ยว หนึ่งสองสามสี่นะครับสี่ครั้ง ต่อด้วย จะยากนิดนึงนะครับลูกนี้ ดีดสายหนึ่งนะครับช่วงที่สิบ แล้วก็สายหนึ่งช่วงที่สาม สิบสิบสามสิบ แล้วก็ ก็ขึ้นมาเล่นสายสองช่องที่ สิบสามนะแล้วก็เกี่ยว เกี่ยวมาที่สายสองช่องที่สิบอย่างนี้ ตรงนี้ก็เล่นหนึ่งสองสามสี่ สี่ครั้งนะครับ สไลด์สายสองนะครับช่องที่สิบสามไปสิบห้า แล้วก็มาเล่น pull off สายสองช่องที่สิบสามไปไปสิบอย่างนี้ แล้วมารัวที่สายสองช่องที่สิบสาม ต่อด้วย สาย สายสองช่องที่สิบกับสายสามช่องที่สิบสอง ตรงนี้ก็เกี่ยวสายสามช่องที่สิบไปเจ็ด สไลด์สายสามช่องที่สิบไปสิบสอง ต่อด้วย จะมีการเล่นสะบัดนิ้ว อย่างนี้นะครับ ก็คือ ดีดแล้วก็เกี่ยวระหว่างสายที่สองช่องที่สิบสามนิ้วก้อยกับสายที่ สองนิ้วชี้ช่องที่สิบนะครับ อาจจะเล่นช้าๆให้ดูนะครับ นะครับก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มจากคอร์ดที่ ก็มีคอร์ด B B flat major A minor G minor ครับแล้วก็ C แล้วก็จบที่คอร์ด F ก็คอร์ดจะคอร์ดเพลงนี้ก็จะวนๆอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีคอร์ด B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  major เข้ามาครับ ครับเพลงนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมกดแชร์กดติดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ